อุ้ย
นี่จอมดู
เจอแล้วเจอแล้ว
จอมดู
ทองคำเอาไปวางก่อนไปวางก่อนไปวางตรงนู้นเอาไปวางตรงนู้นเอาวางทองคำวาง
เราไปหากันสวัสดีค่ะพบกับช่อง
สี่แสบ Channel
ทีแสบ Channel วันนี้เราจะมา หาสมบัติกันนะคะ หาทองคำ ใครอยากเจอทองคำได้มากกว่ากันนะคะ คนนั้นก็จะเป็นผู้ชนะ หนูเนี่ยเป็นหัวหน้าของทีม A ส่วนทวาเป็นหัวหน้าของทีม B นะคะ
บี
จะให้เป่ายิงฉุบกันว่าใครจะเลือกน้องคนไหน ยายิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
ใจยิงเราปากกระเป๋ายิงฉุบ
ยิงฉุบ ขอ ไอ้หัว
โอเคไอจอง
เจอค่ะที่หาสมบัติเดี๋ยวเราไปหากันเลยค่ะ
Round one.
จอมเลยจอม
Ready, go!
อย่าวิ่ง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 
อุ้ยหากันจอมดูสิ
อุ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
จอมดู จอมดู
ทองคำเอาไปวางก่อนไปวางก่อนไปวางตรงนู้นเอาไปวางตรงนู้นเอาวางทองคำวาง
เราไปหากันจอม จอมมานี่จอม นั่นไงจอมมาแล้ว
โอ้ยโอ้โหทองคำอุ้ยทองคำทองคำช่วยกันช่วยกันเฮ้ยมีเหรียญด้วยเหรอไหนไหนไหนดูด้วยอุ้ย เอาเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนไปเร็ว
เฮ้ยเพื่อนๆดูสิ
โอ้จอมอะไรเนี่ย
จอมดูสิ
อุ้ยทองคำโอ้ ก้อนใหญ่มากไหนดูดิโอ้ เอามาเก็บก่อนเอาไปเก็บก่อน
เลยเนี่ย
ได้กี่ก้อนแล้วได้กี่ก้อนแล้ว
สามคนแล้ว
เฮ้ยทีมนี้ได้3ก้อนแล้วได้3ก้อนแล้ว ได้3ก้อนแล้วได้3ก้อนแล้วอู้ดู3ก้อนแล้ว มีอีกไหมมีอีกไหมไหนดูดิ ไหนเฮ้ยนี่อีก2ก้อน
ดูสิเพื่อนๆ
อู้ ดู2ก้อนเลยเหรอ
โอ้
อู้ก้อนใหญ่มากเอามาไว้ก่อน
นี่จอมดูสิ
จอมจอมได้กี่ก้อนแล้วจอม ได้กี่ก้อนแล้วเร็ว โอ้ มีอีกไหมมีอีกไหมไปดูดิ หาอีกหาอีกเร็ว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  ช่วยกันหาเร็ว
ลงมาแล้วจอม
เร็วเร็วเร็วหาทองคำเร็ว ไหนไหนเจอที่ไหน ไหน
อะไรเนี่ย
ไหนไหนอยู่ไหนอะไร ไหนไหนไหนโอ้ ทองคำทองคำเฮ้ย
โอ้เพื่อน
อุ้ยทองคำอุ้ยได้เยอะเลยอุ้ยอุ้ย3ก้อนอุ้ย
จอมถือ
ช่วยกันช่วยกัน
ไม่ไหวแล้วเนี่ย
เอาถือไปวางก่อนไปวางก่อน เอาไปวางก่อนเร็ว เอามาวางก่อนเร็วเร็ว เดี๋ยวมีโจรมาขโมยนะเร็วเร็ว อุ้ยได้กี่ก้อนได้กี่ก้อนอุ้ยได้เยอะเลย
หลายก้อนเลย
โอ้
มีพี่จ๊อบก้อนหนึ่ง
เร็วเร็วบอกกันน้อง
เร็ว
มีไหม ไม่มีเหรอ ไหนไหน
พี่
นู่นมีเปล่านู่นมีไหมนู่นมีไหม
ไปหากันจ๊อบ
ไปดูดิ ดูดิทีมนี้ได้กี่ก้อนแล้วทีมนี้ได้กี่ก้อน
สอง
สองสามก้อนแล้วโอ้ดูทีมนี้ดิโอ้
โอ้ยเจอสองก้อนเลยเหรอ
โอ้ยก้อนใหญ่มากทองคำลูกใหญ่มาก โอ้ค่อยๆนะค่อยๆเอาไปค่อยๆไป โอ้ยได้เยอะแล้วได้เยอะแล้ว มีไหม มีเปล่า พี่พอมีเปล่า
หาเจอกันไหม อุ้ย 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 กี่ก้อน อุ้ยเจอเหรียญด้วย ยิบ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 
เจอเหรียญด้วยจะไปหา
อุ้ย ไปหาอีกหาอีก
ไหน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  เจอไหมแพรวาหาดิแพรวา แพรวาหาเร็วๆ หาดิหาดิ อย่าให้แพ้เขานะไปไปเร็วเร็ว เร็วเร็ว
ถุงอะไรอ่ะ
โอ้ยสองก้อนแพรวา ก้อนใหญ่เลยอุ้ยสามก้อนอุ้ยมีช็อกโกแลตด้วยเก็บใส่เก็บใส่เก็บใส่ก่อนเก็บซ่อนก่อนอุ้ยเอาไปวางเอาไปวางเร็วเร็วเอาไปวางนั่นเลย
เจ๊ช็อกโกแลตด้วย
เฮ้ยเร็วเร็วเร็วโอ้
โอ้
โห โอ้ยก้อนใหญ่มากทองคำลูกใหญ่มากโอ้โห
ทำอะไรเนี่ย
โอ้ โหค่อยๆนะค่อยๆเอาไปค่อยๆไป โอ้ยได้เยอะแล้วได้เยอะแล้ว ได้กี่ก้อนแล้ว ไหนได้กี่ก้อนแล้วดูดิโอ้ได้เยอะเลยโอ้
1 2 3 4 5 6 7 8 9
โหทองคำ ได้กี่ก้อนแล้ว
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11 ก้อน
11 ก้อนแล้วจะชนะแล้วเร็วเร็วหาต่อเร็ว หาต่อหาต่ออยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะไหน
แล้วจอมมาหากันว่าอยู่ไหนต่อ
ไหนไหน ไหนอยู่ไหน ไหนไหนอยู่ตรงไหน มีไหมมีไหม ไม่เจอเลยเหรอ
คงจะหมดแล้ว
ฮะ
คงจะหมดแล้ว
มีอีกมีอีก ไหนไหนมีไหมมีไหม มีไหม มีไหม ไม่มีมีเปล่า โอ้ที่พอสเหรอที่พอสมีเปล่า ที่พอสก็ไม่มีหมดแล้วมั้ง
ยังไม่หมด
นู่นที่น้องจอมหลังน้องจอมมีเปล่าดูดิ บูดูตรงนี้บู ตรงนั้นมีเปล่า เจอไหน ไหนไหนไหนโอ้ โหเจอสองก้อนเลยเหรอ โอ้หมดแล้วครบแล้วเย้
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12 ก้อนค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9
1
ทีมเอได้กี่ก้อน
ทีม A ก็ได้เป็นเหรียญทอง 5 ทองคำ 7 ก็รวมกันเป็น 12 ทีม B อ่ะ ได้ 9 ก้อน
ได้9ก้อนเหรียญได้ไหม
เหรียญได้
แล้วไปไหนหมดอ่ะ
ไอ้ยอมกินหมดแล้ว
กินหมดแล้วโอ้โหกินเหรียญหมดแล้วเหรอ
กินได้นะ
โอ้โห
แต่อันนี้กิน
โอเคจอมกินไป3เหรียญ
4 เหรียญ
4เหรียญโอเคแล้วก็ทีมนี้ก็มีอยู่12โอเค
คนจอมกินไป1 อัน
โอเค
อ่ะมาเล่นกัน
แบ่งกันแบ่งกันโอ้เก่งมากเลย เราจะเอาไปขายกันนะทองคำเนี่ยโอเคไหม
โอเคค่ะ
โอเคเดี๋ยวเดินทางไปขายกันนะอย่าให้โจรปล้นนะ
อีจอน
เข้าใจไหม อย่าให้โจรปล้นระหว่างทางนะโอเคไปเราไปขายกันเถอะ เราไปขายทองคำกันเถอะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าว่าพวกเราจะทำอะไร ร้านขายอะไร และกินอะไรนะคะ บ๊ายบาย
FC
แป๊บซี่ แป๊บซี่ ไปเล่นน้ำต่อ